เครื่องเล็ม KAI Grooming เชื่อผมเถอะครับว่าผมผ่านมาหมดแล้วครับตั้งแต่วิธีโอสกูอย่างใบมีดโกนหนวดหรือว่ากรรไกร
หรือจะเป็นปัตตาเลี่ยนแผงๆที่เขาเอาไว้โกนขนหรือว่าเล็มหนวด
แต่สุดท้ายลงเอยด้วยการเจ็บหย่อยน้อยทุกทีเลยเหตุผลง่ายๆเลยคือไอ้ที่ผมใช้มาก่อนหน้านี้มันไม่ได้เกิดมาเพื่อเล็มขนน้องชายครับแต่
ครับ
KAI Grooming เขาเข้าใจพวกเราดีเริ่มที่ใบมีดเซรามิกกันสนิมตรงนี้มันเป็นนวัตกรรม Safe-Tech ป้องกันการบาดโดยเฉพาะถ้าเราสังเกตที่ใบมีดเซรามิกตรงนี้มันจะถี่มากกว่าปัตตาเลี่ยนทั่วไปครับ
ซึ่ง ตัวนี้ใช้โคตรดีเลยครับเพื่อนๆผมใช้แล้วนะไถยังไงมันก็ไม่บาดขนขึ้นใหม่ก็ไม่คัน
ถูยังไงมันก็ไม่เจ็บเพื่อนๆ
เฮ้ยผมลืมบอกถ้าตรงนั้นมันย่นอ่ะให้ดึงให้ตึงก่อนแล้วค่อยเล็มโอเคนะ
ใช้งานเสร็จเปิดใบมีดแบบนี้แล้วก็จุ่มน้ำล้างแบบนี้ได้เลยครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวผลประกอบการหลังจากเล็มแล้วรอขนขึ้นมาคือเทียบกับตัวที่ผมเคยใช้ตัวนี้ขนขึ้นมามันจะไม่คันเลยเพื่อนๆเพราะขนที่ถูกตัดจากไข่อะมันจะถูกตัดในแนวเฉียงขนขึ้นใหม่ไม่แข็งแทงผิวทำให้มันไม่เป็นขนคุด
คัน เพื่อน เล็มล่างเสร็จแล้วผมเอามาเล็มด้านบนสามารถใช้โกนหนวดโกนเคราแบบผมก็ได้เพื่อนๆ
มีรองหวีมาให้สองเบอร์ติดตั้งง่ายๆแต่งทรงได้ด้วยนะแต่ถึงมันจะชื่อ KAI Grooming อ่ะแต่ผู้หญิงก็ชอบซื้อใช้กันนะครับเพราะอากาศบ้านเรามันโคตรร้อนถ้าปล่อยยาวไปไม่ดูแลเหม็นอับมาก่อนเลยมาด้วยแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคเชื้อราหรืออะไรใดๆผมว่าซื้อไปถางเถอะไม่สกปรก
ตาม แล้วจะได้มั่นใจเวลาเออนั่นแหละ
ตัวนี้ชาร์จหนึ่งครั้งอยู่ได้ประมาณหกชั่วโมงผมใช้งานบนล่างก็ตกรอบแล้วประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเพราะฉะนั้นผมใช้งานได้ประมาณสักสิบแปดรอบ
ซึ่งโคตรนานเลยเพื่อน
ในฐานะที่เป็นตัวพ่อเรื่องขน KAI Grooming คือตัวจบจริงๆระวังอย่างเดียวคือของปลอมเอาชัวร์สุดให้ซื้อตะกร้า
ๆครับ
KAI Grooming Official มุมล่างซ้ายตรงนี้แหละของแท้แน่นอนไปจัดกันโลด